อำเภอแม่แจ่มยินดีต้อนรับนายธนคมจงจิระ อธิบดีกรมการปกครอง เที่ยวบ่อน้ำแร่ล่องแพน้ำแจ่ม พักแรมน้ำตก ผ้าตีนจกยอดน้ำมือ อำเภอแม่แจ่มตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนไร่ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านไร่ พื้นที่อุทยานแห่งชาติประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์และหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบห้า ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ สภาพพื้นที่โดยส่วนใหญ่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบเป็นภูเขาสูงชัน และเป็นที่ราบเชิงเขาประมาณร้อยละยี่สิบ พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำประมาณร้อยละสิบ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และมีแม่น้ำแม่แจ่มเป็นแม่น้ำสายหลัก อาณาเขตติดต่อด้านทิศเหนือติดต่อกับอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ด้านทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอขุนยวม อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้านทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเสมิง อำเภอแม่วาง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ด้านทิศใต้ติดต่อกับอำเภอจอมทอง และอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ด้านการปกครอง ประชากรในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มณวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน แยกเป็นชาย สามหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน หญิง สองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งร้อยสิบหก ครัวเรือน อำเภอแม่แจ่ม แบ่งการปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้านโดยประชากรในพื้นที่ประกอบด้วย สี่ ชนเผ่า ได้แก่ ชนพื้นเมือง ชนเผ่ากะเหรี่ยง หรือปะปะกยอ ชนเผ่าลัวะ และชนเผ่าม้ง มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน แปด แห่งประกอบด้วย เทศบาลตำบล สอง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล หก แห่ง ด้านอาชีพเกษตรกร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ราย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน เนื้อที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ไร่ โดยพืชที่ปลูกมากที่สุด คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ด้านศาสนา วัฒนธรรมและประเพณี ประชาชนชาวอำเภอแม่แจ่ม ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประมาณ สี่สิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ศาสนาอื่นๆ ประมาณ ห้าสิบสามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ สถานที่ท่องเที่ยวและโอท็อป หมู่บ้านทอผ้าตีนจก น้ำตกแม่ปาน น้ำตกห้วยทรายเหลือง แม่น้ำออกฮู นาขั้นบันไดป่าปงเปียง น้ำพุร้อนเทพนม พระเจ้าแสนตอง พระเจ้าตนหลวง ภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดป่าแดด ปัญหาสำคัญในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม หนึ่ง ปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่ ปัญหาเส้นทางคมนาคมยากลำบาก และปัญหาการไม่มีไฟฟ้าใช้ในหลายหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้จำนวน แปด หมู่บ้าน และ สิบสาม หย่อมบ้าน สอง ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า และไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน สาม ปัญหาหมอกควันและไฟป่า โดยส่วนใหญ่สาเหตุจากการเผาป่าเพื่อหาของป่า การเผาป่าเพื่อเตรียมพื้นที่ทำการเกษตร เช่น การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกกะหล่ำปีเป็นต้น สี่ ปัญหาหนี้สินในครัวเรือน หนี้สินเกษตรกรในภาพรวมของอำเภอแม่แจ่มจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ห้า ปัญหายาเสพติด ยาเสพติดที่แพร่ระบาดในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม ส่วนใหญ่คือยาบ้า อันดับสองคือฝิ่น หก ปัญหาสารเคมีตกค้างทางการเกษตร ผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า อำเภอแม่แจ่ม ห่วงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ติดเชื้อสะสมในพื้นที่จำนวน เก้าพันสามสิบแปด ราย รักษาหายสะสมจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า ราย เสียชีวิตสะสมจำนวน สี่ ราย หมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า หกสิบเจ็ด หมู่บ้าน ร้อยละ หกสิบสี่จุดสี่สอง การบริหารจัดการวัคซีนเป้าหมายทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน ฉีดแล้วเข็ม หนึ่ง สอง จำนวน สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสองห้า เป้าหมายวัคซีนเข็มกระตุ้น สามหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสาม คน ฉีดแล้ว หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง คงค้างฉีด สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อำเภอแม่แจ่ม ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และดำเนินการประชุมเป็นประจำทุกเดือน ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เข็ม สาม และเข็ม สี่ โดยจัดแคมเปญถกแขนเสื้อเตื้อที่ สาม ฉีดเข็ม สาม สี่ เพื่อแม่แจ่มปลอดภัยจากภัยโควิด สิบเก้า ตั้งศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า อำเภอแม่แจ่ม เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อและกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่ จัดแคมเปญเปิด Walk-in ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ศรีพัฒน์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีผู้เข้ารับบริการจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน กำหนดแผนการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการสำรวจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้านเป็นรายครัวเรือนของอำเภอแม่แจ่ม ครัวเรือนใน ที พี แมป จำนวนครัวเรือนเป้าหมาย ส องพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน ลักษณะปัญหามีดังนี้ ด้านสุขภาพ สองร้อยหกสิบสาม ราย ด้านความเป็นอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ด้านการศึกษา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย ด้านรายได้ สามร้อยแปดสิบสี่ ราย และด้านการเข้าถึงบริการรัฐจำนวน หนึ่ง ราย ไทย คิว เอ็ม จำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน จำนวนครัวเรือนที่สำรวจแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสี่สอง ลักษณะปัญหามีดังนี้ ด้านบ้านที่อยู่อาศัย แปดพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย ด้านน้ำดื่มน้ำใช้ ห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ราย ด้านการศึกษา สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ด้านรายได้อาชีพ แปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ด้านความปลอดภัย สองพันสี่ร้อยเก้า ราย ด้านเปราะบาง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย แก้ไขได้ด้วยตนเอง เจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย ความก้าวหน้าการดำเนินงาน อำเภอแม่แจ่ม ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอแม่แจ่ม และร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่แจ่ม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการติดตาม ตรวจเยี่ยม ครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ โดยการมอบถุงยางชีพ การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการเศรษฐกิจชุมชน รายละเอียดข้อมูลทางบัญชีโครงการเศรษฐกิจชุมชน อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หก แห่ง เงินที่ได้รับการจัดสรรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รวมทั้งสิ้น แปดล้านห้าแสนบาท เงินคงเหลือในบัญชี สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท ที่ทำการปกครองอำเภอแม่แจ่มไม่มีบัญชีคงค้าง การแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน สถิติการเกิดจุดความร้อนในพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สรุปผลการดำเนินการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่าย สอง การประชุมเตรียมความพร้อมรับมือหมอกควันไฟป่าร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ สาม กลไกชุดปฏิบัติการประจำตำบลในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ สี่ การจัดทำแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิง พื้นที่ที่มีการขอบริหารจัดการเชื้อเพลิงจำนวนทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบแปด ไร่ ห้า การลาดตระเวนหอดูไฟและจุดเฝ้าระวังดับไฟป่าในพื้นที่ โครงการสำคัญของกรมการปกครองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ Flagship to โดปา on Smart สองพันยี่สิบสอง ส่วนที่หนึ่ง อี โดปาฮาร์ด การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติเพื่อความยั่งยืน โครงการจิตอาสาพระราชทาน อำเภอแม่แจ่ม มีจิตอาสาพระราชทานจำนวนทั้งสิ้น ห้า พันสามร้อยเก้าสิบสอง คน การดำเนินการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปด ครั้ง เฉลี่ยเดือนละ หนึ่ง ครั้งการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล พื้นที่ดำเนินงานอำเภอแม่แจ่ม พื้นที่การเรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซี แอล เอ็ม ระดับตำบลจำนวน เจ็ด ตำบล พื้นที่ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต เอช แอล เอ็ม ระดับครัวเรือนจำนวน ห้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน ศูนย์เรียนรู้โครงการตามแนวพระราชดำริอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ณ โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา การปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ รณรงค์การส่งเสริมการใส่ผ้าไทย โครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตย ดำเนินกิจกรรม แปด ครั้ง จำนวน หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้าน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สองร้อยเก้าสิบห้าคน
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ อำเภอดำรงธรรม เรื่องร้องเรียนในระบบทั้งหมด เก้าสิบสี่ เรื่อง แล้วเสร็จ เก้าสิบสอง เรื่อง อยู่ระหว่างดำเนินการ สอง เรื่อง อำเภอวิถีใหม่ อำเภอแม่แจ่ม ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาและยกระดับมาตรฐาน การให้บริการประชาชนของหน่วยงาน สู่การเป็นกรมการปกครองวิถีใหม่อย่างต่อเนื่อง สัญชาติและสถานะบุคคล ยื่นขอสถานะจำนวน เจ็ด ราย แล้วเสร็จ สาม ราย อยู่ระหว่างดำเนินการ สี่ ราย เด็กตัวจี จำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย กำหนดเลขประจำตัว สิบสาม หลัก สอง ราย ขาดคุณสมบัติ หนึ่งร้อยเก้า ราย อยู่ระหว่างดำเนินการ สองร้อยสามสิบ ราย
ส่วนที่ สาม อี โดปา Sustainability การสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ เพื่อความยั่งยืน โครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น อำเภอแม่แจ่ม ดำเนินการขับเคลื่อน การส่งเสริมให้หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทาง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง อย่างต่อเนื่อง และมอบรางวัลแก่หมู่บ้าน และตำบลที่ชนะการประกวด การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ รายละเอียดประเมิน ไอ ที เอ อำเภอแม่แจ่ม แบ่งออกเป็น สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน สอง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อย คน สาม เว็บไซต์ของอำเภอ โดยอำเภอแม่แจ่ม ได้ดำเนินการเปิดเผยข้อมูลผ่าน เฟซบุ๊ก ที่ว่าการอำเภอแม่แจ่ม และเครือข่ายสังคมออนไลน์ของส่วนราชการอำเภอแม่แจ่ม ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการประเมินการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน และการประเมินการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก อำเภอคุณธรรม ดำเนินการประกาศเจตนารมณ์และประชาสัมพันธ์เชิญชวนชุมชน องค์กร และอำเภอประเมินตนเอง ตามเกณฑ์การประเมินคุณธรรม สาม ระดับ และจัดประชุมการสร้างการรับรู้ความเข้าใจในการส่งเสริมคุณธรรมในพื้นที่ รวมทั้งมีการมอบเกียรติบัตรให้กับชุมชน และองค์กรคุณธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมต้นแบบ
อำเภอมั่นคง ปลอดภัย สรุปผลการดำเนินการดังนี้ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดำเนินการจับกุมยาเสพติดร่วมกับฝ่ายทหารตำรวจจำนวน สิบสอง คดี เข้าทำลายไร่ฝิ่นจำนวน หนึ่ง แปลง พื้นที่ ศูนย์จุดห้า ไร่ นำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาโดยระบบสมัครใจ ณ โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูล จำนวน แปด ราย การขับเคลื่อนการจัดระเบียบสังคม ออกปฏิบัติการจัดระเบียบสังคม พื้นที่เสี่ยง ตั้งด่าน ตรวจค้นพื้นที่เสี่ยง จำนวน ยี่สิบสี่ ครั้ง การขับเคลื่อน การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ออกปฏิบัติการขับเคลื่อน การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ จำนวน แปด ครั้ง ส่วนที่ สี่ อี โดปา Digitalization โดปาออสมาร์ท อำเภอแม่แจ่ม ขับเคลื่อนการบริหารงบประมาณตามแนวทาง อี โดปา Smart Budgeting
แม่แจ่ม มาล่องแก่ง พอธรรมชาติงดงาม